ใครที่ไม่รู้จะพาครอบครัวไปที่ไหนแนะนำมาที่งาน OTOP งานนี้มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม หกแปด สถานที่ Impact Arena เมืองทองธานี Challenger หนึ่งถึงสาม ฉันผู้รับหน้าที่เข็นรถให้คุณแม่ช้อปปิ้ง คือถ้าเราอยู่ไทยนะคะ แม่จะชวนมาทุกครั้ง ปกติเราอยู่ฝรั่งเศส รอบนี้กลับมาพักผ่อนที่ไทยจะ สอง ปีได้ละ ถึงเวลากลับ ยังไงฝากทุกคนติดตามคลิปนะคะ ภาพบรรยากาศโดยรวมประมาณนี้ พบกับสินค้าดีๆจากทั่วทุกภูมิภาค ช็อปสนุกกับสินค้าของดีท้องถิ่นมากมาย เราอาจไม่ได้พาไปชมทุกล็อก เพราะเดินไม่ไหวจริงๆ เอาบรรยากาศคร่าวๆมาฝากนะคะ โดยรวมของขายเยอะทั้งเสื้อผ้าของใช้ของกิน มีสองฝั่งท้ายสุด มีที่ให้นั่งรับประทานอาหาร มีเวทีนักร้องลูกทุ่ง ต้องดูคิวหน้างานนะคะว่าใครมาบ้าง แต่ละวันจะผลัดเปลี่ยนคน แม่ฉันก็จมหายไปกับฝูงชนหน้าเวที ปีนี้คนไม่แออัด ฉันชอบมาก ที่จอดรถเข้ามาจอดในลานจอด Challenger ได้เลยค่ะ ชั่วโมงละ ยี่สิบ บาทเท่าที่รู้ เกินกี่ชั่วโมงกี่บาทไม่ทราบจริงๆ เดินเต็มที่แค่สองชั่วโมง ที่จอดรถว่างเยอะ เดินทะลุเข้างานได้เลย ขึ้นชั้นสองมาเจองาน สำหรับใครที่ไม่อยากถือของมีบริการแลกบัตรรับรถเข็นฟรีค่ะ คืนก่อนสามทุ่ม ห้ามทำบัตรคิวหายนะ ไม่งั้นโดนปรับ ช้อปปิ้งเสร็จก็ได้เท่านี้แหละ ถึงเวลากลับบ้านกินข้าว คืนรถเข็น ทุกคนลองแวะมาเดินกันนะ สนับสนุนสินค้า OTOP ไทยค่ะ